หนุ่มโรงเรียนเอกชนผู้หลงใหลการดื่มกาแฟ ซึ่งเดินทางไปชิมรสชาติกาแฟจากทุกภาคของประเทศ ใช้เวลาวันหยุดขายกาแฟสด รสมือดี แถมราคาถูก คุณภาพเยี่ยม
มีคุณใช่ไหม
ลูกค้าเรียกร้องขอให้ขายประจำทุกวัน ที่ถนนเทศบาล 1 ป่าพร้าว ตำบลกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง หน้าสถานีรถไฟกันตัง มีร้านกาแฟสดที่มีลูกค้ายืนรอซื้อกาแฟสดและแซนด์วิชกันอย่างไม่ขาดสาย เพราะกว่าจะได้ดื่มกาแฟ ชาไทย ชาเขียว ต้องรออีก 5 วัน เพราะกว่าร้านจะมาตั้งโต๊ะขาย ก็เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น สำหรับวันจันทร์ถึงวันศุกร์พ่อค้าจะไปทำงานธุรการที่โรงเรียนเอกชนในตัวอำเภอกันตัง
รสชาติกาแฟเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ ใช้ได้ครับกาแฟก็โอเคครับ อร่อยดี
มา
รู้ที่มาแล้ว
จริง
นายสรายุทธ ตันประเสริฐเลิศหรือน้องเก่ง อายุ 37 ปี เป็นเจ้าของร้านกาแฟมีคุณคาเฟ่ เปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่ามีคุณคาเฟ่เป็นร้านกาแฟข้างทางเล็กๆ ที่มีวันปิดมากกว่าวันเปิด เพราะเปิดขายเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เท่านั้น อร่อยซ้ำๆตามสูตรที่ตัวเองคิด โดยเฉพาะชาไทยที่ใช้ชาจากปีนังผสมเองตามสูตรของอากง และกาแฟสดที่นำเมล็ดกาแฟจากภาคเหนือผสมกับเมล็ดกาแฟของจังหวัดตรังคั่วหอมเข้มลงตัว เป็นที่ถูกใจของคอกาแฟ ส่วนเมนูที่วัยรุ่นนิยมสั่งกันก็คือชาเขียวโบราณที่ใช้ชาเกรดพรีเมียมมาใช้ชงให้ลูกค้า แต่ราคาแก้วละ 30 บาท ส่วนกาแฟสดราคาแก้วละ
ก็หอมครับ เข้ม
35-40 บาท ชาไทยราคา 30 บาทเช่นกันแต่ลูกค้าต้องรีบมาซื้อกัน
คนชอบเข้มๆก็แนะนำมาร้านนี้นะครับ เข้มมาก
เพราะว่าแต่ละวันจะขายแค่
กาแฟ
50 แก้วเท่านั้น
ผม
หมดแล้วก็หมดเลย
กับที่ ทางร้านมีคาเฟ่ที่
โดยนายสรายุทธตันประเสริฐเลิศกล่าวต่ออีกว่าย้อนไปเมื่อ
นี่ยัง
2 ปีที่แล้ว ตนได้ชงกาแฟให้เพื่อนๆดื่มในช่วงวันหยุดเพื่อนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ครับผม ตอนนี้ร้านเปิดมาได้เป็นปีที่ 3แล้ว
ชงกาแฟสดอร่อยขนาดนี้น่าจะมาเปิดร้านขายกาแฟนะ
แล้วในส่วนของร้านน้อง มีเมนูอะไรบ้าง
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นจากนั้นตนก็ได้นำโต๊ะขนาดความกว้าง 1เมตรความยาว 2 เมตร
เป็น หลักๆเลยเป็นชาเย็นชาเขียว แล้วก็กาแฟสดแต่กาแฟนี่จะเป็นแบบเข้มๆ
มาตั้งขายกาแฟปรากฏว่าได้เพื่อนๆมาช่วยกันซื้อและเริ่มมีลูกค้าเข้ามา
น้องคือลักษณะการชงสดหรือว่ามีการเสิร์ฟแก้ว
กาแฟทุกแก้วชาทุกแก้วจะเป็นชง
เรื่อยๆส่วนว่าทำไมต้องขาย 50 แก้ว
หม้อแรกเป็นหม้อต้ม
เพราะขายมากเหนื่อย
สำห
ไม่มีเวลาพักผ่อน จากวันนั้นถึงวันนี้
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ย่างเข้าสู่ 3 ปีแล้วของการขายกาแฟริมทาง
40-50
แบบตั้งโต๊ะลูกค้ามากขึ้น จึงได้มีการปรับเปลี่ยนจากการตั้งโต๊ะขายมาเป็นรถเข็น
ก็ตั้งแต่ ปรับปรุงร้าน
เดิม
มาสนับสนุน
ที่ทำเองออกแบบเองให้น้องชายมา
เดิม
ปกติเป็น
ช่วย โดยเอารถจักรยานภูเขามาตัดเอาส่วนท้ายมาประกอบกับรถเข็น
วางโต๊ะครับผม
และทำหลังคาทำให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้าย และปรับยอดขายเพิ่มขึ้นจากเดิม 50 แก้วเป็น 60 แก้ว และตอนนี้ต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้น เพราะต้องขาย 70 แก้วต่อวัน และจะขายที่จุดนี้จุดเดียวไม่มีสาขา หรือไปออกร้านอีเวนท์ที่ไหน เพราะต้องรอเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เท่านั้น ทางด้านลูกค้าก็จะเป็นทั้งขาประจำเพื่อนฝูง และนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัดที่แวะมาอุดหนุน ซึ่งลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวมาจากสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า ตนเองและเพื่อนขับรถมาเที่ยวในอำเภอกันตัง และตั้งใจมาชิมกาแฟที่ร้านพี่เขาโดยเฉพาะ ติดตามพี่เขา อยู่ในโซเชียล รสชาติกาแฟอร่อยพอๆกับแบรนด์ดังๆในห้าง แต่ราคาถูกกว่า ราคาแค่ 30-40 บาทเท่านั้น รู้เลยว่าพี่เขาใช้วัตถุดิบของดีมีคุณภาพ ส่วนใครสนใจก็แวะมาชิมกันได้ ที่ร้านมีคุณ อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ครับผม ตอนนี้ร้านเปิดมาได้เป็นปีที่3แล้วนะครับ
ครับผมแล้วในส่วนของร้านน้องเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับ
เป็นหลักๆแล้วจะเป็นชาเย็นชาเขียวนะครับแล้วก็กาแฟสดกาแฟนี้จะเป็นแบบคั่วเข้มครับผม
ของน้องนี่คือลักษณะของการชงสดหรือว่ามีการสต็อกแก้วไหมหรือว่าไง
กาแฟทุกแก้วชาทุกแก้วจะเป็นชงหม้อต่อหม้อครับเป็นหม้อต้มนะครับผม
แต่ละวันจะขายได้ประมาณกี่แก้วได้ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40-50 แต่ตอนนี้ มากกว่า 50-60 แล้วครับ
ถือว่ากระแสตอบรับที่ดีขึ้น
ก็ตั้งแต่ ปรับปรุงร้านใหม่ก็ลูกค้า
เดิม
มาสนับสนุนเพิ่มขึ้นครับ
เดิมทีเนี่ยเป็นยังไงครับร้าน
ปกติเป็น
โต๊ะตัวเดียว
วางโต๊ะครับผมขนโต๊ะมาประกอบแล้วก็วางขายตรงใต้ต้นไม้แล้วก็พอย่างเข้าสู่ร้านปีที่3เนี่ยฮะก็มีการปรับปรุงร้านด้วยการทำเป็นรถเข็นเพิ่มมาฮะ
รถเข็นเนี่ยคือเป็นรถเข็นสำเร็จรูปหรือว่าออกแบบเองดีไซน์เองหรือว่าใช้วัสดุอะไรบ้างครับ
ครับผมรถเข็นตัวนี้ผมพอดีมีไอเดียที่จะ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะฮะ โดยใช้จักรยานเสือภูเขาที่ตัวเองมีอยู่มาตัดครึ่งแล้วก็ให้น้องชายเป็นคนช่วยประกอบ ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาประกอบกันเองฮะ ก็ทุกอย่างโครงสร้างเนี่ยวัดขนาดแล้วก็ออกแบบกัน2คนครับ
ผมก็คือสามารถขับขี่กับเพื่อนได้
ใช่ครับก็ปั่นในอำเภอกันตังเนี่ยครับปั่นรอบเมือง <laughs> ปั่นมาขายครับผม